يا الله يا رحمن يا رحيم.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขความสันตินะครับจงประสบแก่พี่น้องที่รับชมรายการสลามล้านนาทุกท่านนะครับผมชุมพลศรีสมบัติครับ
ครับผมเลิศชัยคำครับ
ครับรายการนี้นะครับ ผ่านโทรทัศน์ยาตีมทีวีนะครับ
ครับผม
ทีวีเพื่อคุณนะครับก็ได้แล้วนะครับก็ขอฝากไอ้ยาตีมทีวีไว้ในอ้อมใจของทุกท่านตัวนะครับผม
ครับ
ครับวันนี้เรื่องราวในเชียงใหม่มากมายนะครับเนาะ
ครับหลากหลาย
อยากจะมาเล่าอยากมาให้พี่น้องได้ได้เห็นกันว่าเออ
ครับ
งานในจังหวัดเชียงใหม่นะก็เริ่มมีกิจกรรมที่ยังต่อเนื่องมาเลยต่อ
ครับใช่ครับ
นี่เราพาพี่น้องนะครับไป
ครับ
ดูการลงพื้นที่ของกองทุนสกาดนะครับผม
ครับ
ครับซึ่งอ่าการลง พื้นที่ครั้งนี้นะครับเนาะ
ครับ
กองทุนสกาดและใบตุนมานเชียงใหม่นะครับลงพื้นที่เยี่ยมเยียนพี่น้องกองทุนสกาดเชียงใหม่นำโดยอิหม่ามมุสตาฟาฮัสซันนะครับประธานที่ปรึกษานำคณะกรรมการนะครับ ของกองทุนลงพื้นที่หมู่บ้านปิงหลวงสุเหร่าอิสลามปากกองอำเภอสารปีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับ
การลงพื้นที่ครั้งนี้นะครับนอกจากเป็นการเยี่ยมเยียนเป็นปกติแล้วประจำเดือนแล้วนะครับในหมู่บ้านแห่งนี้มีผู้รับสกาดแบบส่งเสริมต่อต่อยอดอาชีพนะครับครับก็ทางกองทุนสกาดก็เข้าไปดูแลใน
ครับ
ในจุดนี้นะครับ
ครับเป็นหนุนเสริมไปช่วยเหลือเนาะครับผม
ครับผมก็ใครที่ขาดแคลนเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ
ครับ
ก็คือต่อยอดอาชีพนี่ก็หมายถึงว่าการที่คนที่มีอาชีพอยู่แล้วนะครับ
ครับ ใช่ใช่
เอาไปส่งเสริมสนับสนุนในกลุ่มชนเหล่านี้นะครับเนี่ย
ครับผมครับ
อันหนึ่งครับทางคณะกรรมการอิสลามนะครับยังลงพื้นที่เยี่ยมเยียนบ้านของไอ้น้องไอชานะครับเนาะ
ครับผมครับ
ซึ่งบ้านคือแปลงแล้วก็มาแล้วสักกรรมนะครับเนาะ
ครับแล้วสเตอร์
ครับผม
<laughs> ครับ ก็ทำดูแล้วครับผมเนาะมันเป็นเรื่องที่มีการส่งต่อมีการบอกต่อกันมาระหว่างชุมชนไปถึงองค์กรต่างๆแล้วก็มีการหนุนเสริมหนุนเสริมช่วยเหลือเนาะระหว่างกลุ่มต่างๆเข้ามาครับ
ครับ ครับ ก็เป็นผู้หนึ่งนะครับที่ได้รับทุนการช่วยเหลือจากการ สร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้นะครับ
ครับผมครับ
แต่ก็ต้องมีที่ดินเป็นของตัวเก่านะครับ
ใช่
ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์ไพศาลพรหมยงค์นะครับคณะกรรมการ
ครับครับ
กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
ฝ่ายสกาดและ สังคมสงเคราะห์นะครับผมก็ถือว่านะครับบ้านหลังนี้นะครับก็ได้รับความสำเร็จนะครับเนาะก็ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้เลย
ครับ ครับตอนที่เขาไปก็คือโอ้โหครับมันมีอันนั้นใส่นี่ปะอันนั้นใส่ไว้ก่อนเนาะกันฟ้ากันฝนไว้ก่อนครับผม
ครับ ครับ อืม
ก็อินชาอัลลอฮ์ครับผมนะเขาก็ได้ไปติดตามรอบนึงเนาะหลังจากที่เพื่อจะทำการลงมือให้เรียบร้อยครับผมครับ
ครับ ครับก็ถือว่าเป็น หนึ่งกิจกรรมนะครับที่สร้างประโยชน์
ครับ
ที่ดีๆให้กับพี่น้องในพื้นที่ในชุมชนนะครับในสังคมนะครับก็คงไม่ใช่หยุดแค่บ้านหลังนี้หลังเดียวนะครับก็ท่านใดได้นะครับที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับก็สามารถแจ้งมายังคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งจะมีหน่วยงานนะครับหรือเจ้าหน้าที่นะครับไปคอยดูแล
ครับผมครับ ครับ ครับผม ครับ
แล้วก็ไปพอไปกอยพี่น้องนะครับว่า
ครับ
หากว่าเขามีความประสงค์เนี่ยครับที่จะจะทำจะสร้างบ้านโดยที่ถูกเงื่อนไขเปิ้ลก็จะให้นี่คือการช่วยเหลือนะครับผมครับพี่น้องครับทางคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับประชุมประจำเดือนนะครับผม
ครับ
โดยวาระมีวาระที่น่าสนใจนะนี่ครับนี่ครับเราจะเห็นว่าสถานการณ์ปัญหาของจังหวัดเชียงใหม่นะครับไอ้เรื่องกูโบนะครับเริ่มมีปัญหาได้เลยแล้วเนาะ
ครับครับ
ครับเรื่องกูโบเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับตอนนี้ทางคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้มองหากูโบที่เป็นกูโบกลางนะครับเพื่อจะเอาไว้รองรับนะครับพี่น้องนะครับที่เสียชีวิตไปแล้วก็ช่วงนี้นะครับเรื่องมันปัญหาคือค่อนข้างจะหาที่ฝังยากนะครับเนาะ
ครับมันเป็นเรื่องของพื้นที่ในชุมชนเมืองครับผมเนาะซึ่งมันมีพื้นที่จำกัดอยู่แล้ว
ครับ อืม
แล้วก็พื้นที่ที่ไม่ได้กว้างขวางมากมายอย่างชุมชนที่อยู่นอกๆในเมืองครับผม
ครับผมก็น่าเป็นห่วงนะครับเนาะพี่น้องเห็นตั้งใดนะครับเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ว่าเราจะมีความร่วมมือทางคณะกรรมการก็จะขอความร่วมมือไปทางมัสยิดจังหวัดลำพูนนะครับเพื่อจะเออลองประสานกันดูว่า
ครับ ครับครับ
หากว่ามีพื้นที่กว้างขวางนะครับผมอาจจะขอใจร่วมกันไปได้โดยนะครับเนาะเพราะในพื้นที่เรา
ครับผม ครับผม จริงๆแล้วก็ในเรื่องของกูโบอาจจะเป็นเรื่องของห้าปีสิบปีก็ได้ครับผมน้อยโตแต่ว่าถ้าบอกวางแผนไว้เลย
ครับ ครับ
ยิ่งไปถึงตอนนั้นพื้นที่ชุมชนเมืองอาจจะขยับขยายออกไปทางนอกไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ ครับ
บางก็ทำให้พื้นที่รอบๆเป็นพื้นที่ในเมืองโดยหมูตัวครับผม
ครับ
ครับผม
ครับก็น่าเป็นห่วงนะครับเนาะ
ครับผมครับ
อย่างไรพี่น้องก็ช่วยกันนะครับ
ครับ
เรื่องนึงเป็นเรื่องของสุนัตนะครับคือการขลิบปลายอวัยวะเพศของเรานักเรียนนะครับเนาะ
ครับ ครับผมครับ
หรือเด็กๆหรือมัวลับที่ยังบ่มีความสามารถที่จะไปทำการขลิบได้เตี้ยนะครับทางชมรมนะครับพัฒนาคุณภาพชีวิตมุสลิมนะครับ
ครับผม ครับ
ของหมู่กลุ่มแพทย์นะครับ
ครับผมครับ
ก็ได้มีดำรินะครับก็ไม่ได้มาปรึกษาหารือกับคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนะครับซึ่งก็มีแบ่งเป็นสามประเด็นด้วยกันนะครับเนาะ
ครับผม
ก็คือหนึ่งสำหรับบุคคลที่มีเลขสิบสามหลักแล้วนะครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะขอใบส่งตัวนะครับจาก
ครับ
โรงพยาบาลที่เราสังกัดอยู่หรือว่าเรามีบัตรทองหรือว่าเรามีสิทธิในการรักษานะครับเราก็สามารถจะขอใบส่งตัวแล้วก็เปิ้นจะทำการผ่าตัดนะครับเรียกว่าผ่าตัดเล็กนะครับที่โรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับ ใช่ ครับผม ครับ
ส่วนแฮมแฮมทางออกหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่เป็นต่างชาตินะครับที่บ่มีบัตรบ่มีเลขนะครับก็สามารถที่จะไปทำได้ที่คลินิกนะครับนะโดยอันนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะครับเนาะมีค่าใช้จ่ายตามที่คลินิกแต่ค่าใช้จ่ายมันหนักนะครับเห็นหมอเพิ่นยืนยันว่าตอนนี้ก็คืออยู่ที่หกร้อยบาทนะครับผม
ครับครับ ครับผมครับ
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครสนใจที่จะทำสุนัตนะครับทางกรรมการจังหวัดนะครับก็สามารถที่จะส่งรายชื่อเข้าไปที่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ได้เลยนะครับผมครับพี่น้องครับวันนี้ก็มีการประชุมของสหกรณ์ออมทรัพย์
ครับ
muslimchiangmai นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการประชุมสามัญประจำปีครั้งที่สองนะครับ
ครับ
ก็มีสมาชิกมาร่วมประชุมอยู่ร้อยคนนะครับเนาะ
ครับ
โดยในการ ด้วยการประชุมครั้งนี้นะครับนะก็มีการ รายงานการประชุมที่ผ่านมาแล้วก็มีการรับรองการประชุมแล้วก็มีการคัดเลือกคณะกรรมการนะครับเนาะ
ครับผม
ซึ่งก็ได้คณะกรรมการนะครับตามความคาดหวังของทางสหกรณ์มุสลิมนะครับ
ครับ
สหกรณ์มุสลิมจังหวัดเชียงใหม่นะครับไปเลือก
ครับ
แนวทางที่มันขับเคลื่อนนี้มันขับเคลื่อนเพื่อ
ก็เพื่อทำให้ชุมชนมีทางออกในเรื่องของไอ้แหล่งเงินทุนเนาะ
ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องของการที่ทำให้พี่น้องมุสลิมเราได้มาร่วมมารวมตัวกันเลยเนาะเป็นห่วงเป็นใยเนาะซึ่งอนาคตมันก็เราก็บอกว่าเราใช้เงินน้อยเงินนักแต่ว่าบ่วางแผนเลยเลยเราก็จะบอกว่าวันนี้กับวันหน้าน่ะมันแตกต่างกันขนาดไหน
ครับ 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 ครับ
ครับ
ครับก็ถือว่าเป็นองค์กรหนึ่งนะครับที่
ครับ
เราต้องให้ความสำคัญนะครับโดยเฉพาะพี่น้องนะครับพี่น้องในชุมชนมุสลิมเรานะครับ
อืม ครับ
ไอ้ทางออกของเรานะครับมีค่อนข้างจะน้อยมากนะครับ
ครับครับ
ในเรื่องที่เราจะไป หยิบยืมไปนะครับแต่ถ้าว่าวันนี้เรามีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเงินนะครับเนาะ
ครับ ครับผม ใช่ใช่
เอารู้จักอดออมนะครับเอามาฝากหุ้นเอามา ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ
ครับ
มันก็จะเป็นเงินก้อนโตๆนะครับคือพี่น้องได้จับได้จ่ายในอนาคตได้เลยเนาะ
ครับ ครับผมยังมาได้ก็เดือนละร้อยสองร้อยไปก่อนครับผมเนาะค่อยๆขยับในตัวของสมาชิกในครอบครัวไปเพื่อจะทำให้เกิดในเรื่องของการออมเนาะอย่างเป็นระบบและอย่างต่อเนื่องอันนี้สาระสำคัญที่สุดคือออมเป็นระบบอย่างต่อเนื่องครับผม
ครับผม ครับ ครับผม โดยเฉพาะทาง
ครับ
เมืองล้านนานะครับเนาะ
ครับอืม
ไอ้แหล่งเงินทุนที่จะเป็นแหล่งเงินทุนของพี่น้องมุสลิมที่ฮาลาลเนี่ยค่อนข้างจะมีน้อยนะครับเนาะ
<chuckles> ครับ ครับผมถูกต้องครับ
หากว่าแล้วหากว่านะครับ หากว่าเราบ่ช่วยกันสนับสนุนกันแล้วนะครับเนาะก็อยากจะฝากย้ำสมาชิกนะครับเนาะ
ครับ ครับผม
การจะฝากเงินหุ้นเป็นรายเดือนเนี่ยผมถือว่าเป็นความจำเป็นนะครับซึ่ง
ครับผม
กองทุนจะโตบ่โตได้เนี่ยก็ด้วยกับเงินหุ้นประจำเดือนนี่แหละครับผมเนาะ
<chuckles> ครับถูกต้องครับ
ครับจากไอ้สหกรณ์แล้วนะครับเนาะ
ครับผมครับ
เราจะอยากจะฝากเรื่องการศึกษานะครับซึ่ง ทางโรงเรียนจิตภักดีนะครับร่วมกับมัสยิดตักวานะครับ
ครับผมครับ
ก็ได้จัดการสัมมนาหรือว่าเสวนานะครับในเรื่องของการศึกษาเรื่องอย่างไรเลย
ครับผม ครับระเบิดพลังสมองครับผม <chuckles> ระเบิดพลังสมองครับผม เป็นสาระสำคัญครับผมเนาะเรื่องนี้เรื่องทุกเรื่องอะมันต้องมีการมารวมคิดรวมทำ
ครับผม ครับ
หรือว่าร่วมคิดร่วมทำเพื่อเป็นรูปธรรมให้ได้ครับผมครับเนี่ย
อืม ครับ
อันนี้คือสาระสำคัญที่ว่านี่ได้เราแต่ละคนแต่ละท่านนะอะไรคนที่มีความคิดเห็นลองมานั่งมาพูดมาคุยเนาะ
ครับ
มาแลกมาเปลี่ยนกันเพื่อยกระดับความคิดของแต่ละคนแต่ละท่านนะคือมาเป็น เขาเรียกว่าอย่างมาล่อหลอมรวมกันให้เป็นหนึ่งเดียวในการวางอนาคตเนาะ
ครับ
และแยกให้มันมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลโดยตรง
อืม
นี่คือสาระสำคัญ
ครับ
ครับหลายๆครั้งหลายคราวเราคิดว่าเราอู้กันไปอู้ได้ไปเปลืองเนาะแต่ว่าวันนี้เราบ่ได้ละแต่ต้องระดมมันสมองความคิดต่างๆแล้วคือมันเป็นโครงการเป็นโครงสร้างคือคือชัดเจนเนาะแล้วแล้วก็ไปเกิดแรงบันดาลใจบอกโอ้เขาอู้ไปแล้ว ขึ้นไปแล้วเปิ้นยอมรับหรือว่าเปิ้นเอามาผสมผสานเกิดแรงบันดาลใจที่ไปอู้กับไข่ไปบอกกับไข่สร้างแนวร่วมขึ้นมาแห่ไม่ถูกครับอันนี้เป็น
อืม และการดำเนินการในเวทีณวันนี้นะครับมี
ครับผม อืม
มีมีมีใครเข้ามาร่วมกับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ
ครับก็ปีเขาเรียกว่ามีฝ่ายการศึกษาเนาะครับมีบุคลากรฝ่ายการศึกษามีครูบาอาจารย์แล้วก็มีผู้ที่วางแผนงานเนาะ
ครับผม ครับผม ครับผม
รวมทั้งอาจจะมีอย่างคนอย่างเขาทำสื่อเนาะซึ่งไปนั่งดูแล้วก็มันเกิดทัศนคติที่ดีอะ
ครับ อืม
ในการที่คนคนหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่ง
ครับ ครับ
เนาะหลายๆคนหลายๆกลุ่มหรือว่ากลุ่มเดียวกันแต่ว่ามีอะไรอย่างที่มันแตกต่างกันอะมาร่วมมาคุยกันซึ่งมันมีทิศทางเดียวกันอะนี่สาระสำคัญ
ครับ ครับ ครับทางไอ้
ครับผม
มัสยิดตะกวานะก็คือโรงเรียนเจวดีก็ได้เชิญดรทิชากรจินดานะครับซึ่งเป็นผู้บริหารของโรงเรียนไอ้วิทยาศาสตร์นะครับที่
ครับ ใช่ครับใช่ ครับ ครับ
สงขลานะครับก็ได้มาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการ
อืม ครับ ครับ
ของ โรงเรียนจิตภักดีนะครับเพื่อจะให้
ครับ
การศึกษาเป็นการศึกษาแบบหลอมรวมระหว่างบ้านโรงเรียนมัสยิดนะครับไปเลยครับผม
ครับ ใช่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 ตรงประเด็นเลยอืม
ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การศึกษาที่มันมีส่วนร่วมซึ่งกันและกันนะครับมันจึงเป็นการศึกษาที่ยั่งยืนนะครับเนาะ
ครับ ครับผมครับ
วันนี้ครูบอยู่ผู้ปกครองชาวบ้านช่วยกันดูแลช่วยกันพอช่วยกันคอยนักเรียนนะครับผม
<chuckles> นี่นี่นี่ครับสาระสำคัญ
อันนี้คือสาระสำคัญของการร่วมเสวนาร่วม
ครับ ครับ
อบรมนี้อยากให้ ครูสอนศาสนาอยากให้นักเรียนศาสนาได้มีใกล้ชิดกับ
ครับ ครับ ชุมชนสังคม
ชุมชนสังคมนะครับอันนี้คือ
ครับผม
ปัจจัยสำคัญนะครับในการเสวนาครั้งนี้นะครับผม
ครับ ครับผมแล้ววิชาการบางอย่างเนี่ยอาจจะวิชาการในเรื่องเขาเรียกว่าออกพื้นที่ออกนอกพื้นที่
อืม
เนาะหรือว่าลงปฏิบัติจริงอ่ะว่าอย่างในฐานะที่ตัวอู้บ่อยๆว่าการไปเยี่ยมเยียนผู้ป่วยการไปฝังมัสยิดหรือการไปคริสต์มาสหรือการไปให้บริการเนี่ย
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
ต่อไปน่าจะเป็นชั่วโมงของการศึกษาที่อยู่นอกห้องเรียน
ครับ
เนาะในการที่จะไปให้บริการหรือเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขาหรือว่าระหว่างองค์กรหรือว่าชุมชนเนี่ยมันเนี่ยมันจะเชื่อมสัมพันธ์กัน
ครับมันก็จะเป็นการสร้างความฮักนะครับความฮักความสามัคคี
โอ้โห ครับ
ความเมตตาผู้รักผู้ใหญ่ก็คือความเมตตา
อืม
เด็กเยาวชนนะครับเนาะเด็กเยาวชนก็คือความเคารพ
ครับครับ ครับ
ความ นับถือกับผู้รักผู้ใหญ่นะครับสังคมก็มามีช่องว่างมามีความเหลื่อมล้ำซึ่งกันและกันนะครับ
ครับใช่ ใช่ ครับ
อันนี้ก็อยากจะฝากหลายๆองค์กรนะครับบอกว่า จะอยู่ในการศึกษาในระบบใดนะครับ
ครับผม
ไอ้ผมว่าชุมชนเนี่ยคือเป็นปัจจัยสำคัญนะครับ
ก็มัสยิดก็ใช้ได้ครับบอยโตเนาะมัสยิดก็สามารถสร้างคนสร้างเยาวชนสร้างผู้สูงอายุสร้างผู้สูงวัยหรือไอ้หลายๆอย่างที่อยู่ในร่วมในกันในชุมชนในมัสยิดต่างๆเนี่ย
ครับ ครับผม ครับผม ครับผม
เอามาแนวคิดตรงนี้มาใช้เนาะ
ครับ
สร้างกิจกรรมร่วมในวันศุกร์ก็ดีเนาะหรือวันเสาร์อาทิตย์ก็ดีเนาะอะไรอย่างแล้วแต่ที่จะทำให้เกิดปฏิสัมพันธ์ระหว่างช่วงวัยต่าง
อืม ครับ ครับผมก็อยากจะฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับผม
ๆครับครับ
ครับพี่น้องครับก็ ช่วงนี้นะครับก็เป็นเทศกาลฮัจญ์นะครับเนาะเทศกาลที่พี่น้องนะครับหลายท่านนะครับมีโอกาสได้ไปทำฮัจญ์ในเชียงใหม่ปีนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับผม
มีผู้ที่มีผู้ชาตินะครับ
ครับ
ที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์ถึงสามสิบเก้าท่านนะครับก็
มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์
มัสยิดบ้านท่อนะครับก็เป็นที่แห่งหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่ จัดเลี้ยง
ครับ
แล้วก็มอบของชำร่วยก็คือเป็นยาพวกอะไรนะครับคือกับ
อ่า
ฮุจญาตที่จะกำลังจะเดินทางไป
อืม
ทำฮัจญ์นะครับที่ซาอุดีอาระเบียนะครับ
ครับ ครับครับ
ก็ถือว่า เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับเนาะ
รู้สึกจะต่อเนื่องนะตัวเนาะ
ครับผมอยากให้พี่น้องนะครับไปชมบรรยากาศนะครับเดี๋ยวก็มาอู้กันครับผม
อืม ครับ
ท่านเป็นไดฟุลลอฮ์ เป็นแขกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เริ่มตั้งแต่ท่านเนียตั้งเจตนาตั้งใจที่ไปทำฮัจญ์ นะครับแล้ววันนี้ตอบรับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตอบรับแล้ว นั่นก็คืออัลลอฮ์ได้ รับเชิญท่านเป็นแขกของพระองค์ไปยังบ้านของพระองค์ รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฮุจญาจคนที่ไปทำฮัจญ์ก็ดี วันอุมเราะห์คนที่ไปทำอุมเราะห์ก็ดี คนเหล่านี้เป็นแขกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เวลาใดที่เขาขอต่อพระองค์ พระองค์จะตอบรับทันที
มีเกียรติมากๆนะครับที่มาร่วมชุมนุมกันณที่นี้เพื่อส่ง ดุยูฟุรเราะห์มานแขกของอัลลอฮ์ เข้าเฝ้าอัลลอฮ์อย่างใกล้ชิด แล้วก็จะมีคำกล่าวของบรรดาเหล่านี้ ลับไบกัลลอฮุมะลับไบกะ ถ้าแปลภาษาชาวบ้านก็บอกว่าอัลลอฮ์ฉันมาแล้ว นะมาถึงแล้วที่อัลลอฮ์เรียกเราว่า วะลิลลาฮิอะลันนาซิฮิจจุลบัยติมันอิสตออาอิลัยฮิซะบีลา สุเราะห์อาลีอิมรอนอายะห์ที่เก้าสิบเจ็ดอัลลอฮ์บอกว่าเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ที่มีต่อมนุษย์ ในการไปประกอบพิธีฮัจญ์ถ้ามีความสามารถนะไป
มัสยิดอิสลามบ้านฮ่อนั้นได้มีการจัดกิจกรรมในการแสดงความยินดีและเลี้ยงส่งมอบของใช้จำเป็นให้กับอุจญาตที่จะเดินทางไปแสวงบุญเป็นประจำทุกปีมาหลายสิบปีแล้ว เพียงแต่ในช่วงสามปีที่ผ่านมามีโรคระบาดโควิด ก็ไม่มีทั้งอุจญาตที่จะไปแล้วก็ เรางดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงนะครับปีนี้เป็นปีแรกซึ่งก็มีอุจญาตจำนวนรวมกว่าสามสิบเก้าคนที่มาลงทะเบียนไว้ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และใกล้เคียงบางส่วนก็ได้เดินทางออกไปแล้วแต่ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่นะครับวันนี้เราก็จะร่วมกันจัดเลี้ยงอาหารจัดมอบของใช้จำเป็นยารักษาโรคและ ได้เชื้อเชิญผู้อาวุโสผู้ทรงคุณวุฒิไม่ว่าจะเป็นอิหม่ามอิหม่ามมุสตาฟาอิหม่ามซอและได้มาให้โอวาทได้มาให้ข้อแนะนำในการเตรียมตัวเพื่อให้ฮัจญ์นั้นเป็นฮัจญ์ที่สมบูรณ์เป็นฮัจญ์ที่มักบรูตสำหรับทุกท่านนะครับกิจกรรมการทำฮัจญ์นั้นเป็นหนึ่งในข้อ บังคับและเป็นหนึ่งในความตั้งใจอันแน่วแน่ของ พี่น้องมุสลิมทุกคน หนึ่งในห้าข้อบังคับที่สูงสุดของอิสลาม ทุกคนก็คาดหวังว่าเราในชีวิตนี้เราคงจะได้ ไปทำฮัจญ์ครั้งหนึ่งแต่แน่นอนครับในภาวะปัจจุบัน ก็มีพี่น้อง จำนวนหนึ่ง ก็ไม่น้อย ที่ยังไม่มีความพร้อมทางด้านเศรษฐกิจ ที่จะไปทำประกอบพิธีฮัจญ์ คณะกรรมการมัสยิดอิสลามบ้านฮ่อก็ได้กำได้ดำริแนวนโยบายว่า เริ่มตั้งแต่ปีนี้เราจะจัดตั้ง ตู้รับบริจาคคล้ายๆกับเป็นกองทุนฮัจญ์ เพื่อมอบให้กับ ผู้ที่มีเนียดผู้ที่เป็นอิสลามิกชน ผู้ที่มีความศรัทธาและมีสุขภาพแข็งแรง ได้มีโอกาสไปทำฮัจญ์เพื่อเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของเขา โดยเราคาดว่าเราจะ สามารถรวบรวมเงินได้เพื่อมอบให้กับบุคคลเหล่านั้นได้ปีละอย่างน้อย สองท่านอินชาอัลลอฮ์นะครับโดยเราจะเปิดตู้รับบริจาค ในเดือนรอมฎอนปีหน้า ซึ่งอินชาอัลลอฮ์ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามที่เราได้วางแผนและอัลเลาะห์ได้ให้โอกาส เราก็จะมีอุจญาต ที่ได้เดินทางไปด้วยการสนับสนุนของพี่น้องทุกคน และด้วยเนียด อันยิ่งใหญ่ของพวกเราทุกคน ที่จะได้จัดส่งให้เขาได้ไปทำฮัจญ์เพื่อเป็นบรอกัตเพื่อเป็น เกียรติแก่ชีวิตของเขาเกียรติแก่ความเป็นมุสลิมของเขา ในโอกาสนี้นะครับเราก็ขอขอบคุณ พี่น้องมุสลิมทุกท่านนะครับและสัปปุรุษทุกท่านที่ร่วมบริจาคเงินสมทบกับมัสยิดบ้านฮ่อที่จัดกิจกรรมนี้และเราก็ตั้งเป้าหมายว่าเราจะจัดให้เป็นกิจกรรมประจำปีของเราต่อไปสืบต่อรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้อาวุโส ขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณหลายท่านที่นอกจากช่วยเหลือเรื่องเงินทองแล้วยังนำสิ่งของมามอบให้กับ ฮัจญ์ผู้ทรงเกียรติของเราขออัลเลาะห์ได้โปรดคุ้มครองและให้ท่าน ได้ฮัจญ์อุจญาตทุกท่านได้เดินทางด้วยความปลอดภัยได้ฮัจญ์ที่มักบรูตได้ได้กลับมาสนับสนุนในกิจการของอัลเลาะห์ต่อไปอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เรียนบรรดาอาวุโสทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น ท่านประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านนายกนะครับสมาคมมุสลิมบรรดาครูบาอาจารย์นะครับบรรดาอิหม่ามคณะกรรมการมัสยิดและก็พี่น้องมุสลิมที่มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็ในวันนี้เนี่ยนะครับก็มาเป็นตัวแทนนะครับของบรรดาพุทธญาติที่จะไป ทำฮัจญ์นะครับในปีนี้ ซึ่ง สิ่งหนึ่งนะครับที่ได้เห็นนะครับในสิ่งที่มัสยิดบ้านฮ่อนะครับได้ทำมาตลอดนั่นก็คือการที่จะมีการจัดงานเลี้ยงส่งให้กับบรรดาฮุจญาจที่จะไปทำฮัจญ์มาอย่างต่อเนื่องนะครับผมคิดว่าสิ่งหนึ่ง ที่ทางคณะกรรมการหรือผู้จัด ได้จัดงานลักษณะนี้ขึ้นมาในการจัดเลี้ยงนะครับเอาบรรดาฮุจญาจที่มานั่งอยู่ตรงนี้ให้เกียรตินะครับมาเลี้ยงอาหารเลี้ยงส่ง ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ทางผู้จัดเองเนี่ยนะครับไม่ได้คิดเพียงแค่จะเอามากินข้าว ส่วนหนึ่งผมคิดว่าคนที่จัดงานเลี้ยงส่งตรงนี้เนี่ยคงอยากจะมองเห็นบางอย่าง เพราะวันนี้เนี่ยคนที่นั่งอยู่ตรงนี้สามสิบเก้าคนในจังหวัดเชียงใหม่ คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ น่าจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมุสลิมในจังหวัดเชียงใหม่ที่ไป ทำฮัจญ์ นะครับ ในวันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะให้กำลังใจแล้วก็กระตุ้นนะครับสังคมมุสลิมเรานะครับในเรื่องของการที่เรานั้นจะไปทำฮัจญ์ เพราะฮัจญ์นั้นถือว่าเป็นรุกลหรือหลักการปฏิบัติที่สำคัญแล้วก็เป็นรุกลนะครับ หลักการปฏิบัติที่บางอุลามะบอกว่าเป็นรุกลที่ประเสริฐที่สุด นะครับซึ่งบรรดาบางอุลามะก็บอกว่าประเสริฐที่สุดหลังจากการละหมาด ซึ่งในวันนี้นะครับในนามของ ฮุจญาจนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบแทนนะครับสำหรับคณะผู้จัดงานในวันนี้นะครับแล้วก็ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบแทนบรรดาแขกผู้มีเกียรตินะครับที่ได้มาร่วมกันขอดุอาให้กับบรรดาฮุจญาจ
ครับพี่น้องครับก็อันนี้ก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งนะครับที่ต่างบ้านฮอนะครับเพิ่นทำ มัสยิดบ้านฮอนะครับเพิ่นทำแบบสม่ำเสมอมาต่อเนื่องนะครับ
ครับครับ
ออกมาขาดมาพลาดตอนช่วงโควิดนะครับก็เลยหยุดการกระทำนี้นะครับ
ใช่ อืม
นอกจากการเลี้ยงส่งผู้ที่ไปทำฮัจญ์นะครับยังฮัจญ์นะครับในคนจีนเนี่ย
ครับ
ถ้าไปทำฮัจญ์ในคนจีนมันจะให้ความสำคัญมากเลยครับ
หมายถึง
หมายถึงว่าคนที่ไปทำฮัจญ์ก็จะให้เกียรติ
อ๋อมาชาอัลลอฮ์
แล้วก็โอ้โหแล้วเราไปดูถ้าท่านได้มีโอกาสได้ดูคลิปที่คนจีนไปทำฮัจญ์ที่เขาไปส่งกับสนามบินนะครับเขาเห็นความอลังการนะครับ
ครับ ครับครับครับ อืม
งานสร้างอันนี้คือตัวอย่างเล็กๆหมดแล้วนะครับที่ว่าทางมัสยิดบ้านฮ่อได้ได้จัดนะครับถ้าแห่งโครงการนึงนะครับมัสยิดบ้านฮ่อยังคิดโครงการว่า ฮัจญ์เพื่อผู้ยากไร้
โอ้
แล้วก็มีอามานศาสนา
มาชาอัลลอฮ์
โดยจะมีการระดมทุนอ่าถือว่าทั่วจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยบ้านฮ่อนี่จะเป็นเก๊า
ครับ ครับครับ
โดยช่วงเดือนรอมฎอนหน้าเนี่ยครับที่จะถึงเนี่ย
รอมฎอน อ่าครับอืม
จะเริ่มเปิดกล่องเพื่อจะ
ครับ
อ่าหาเงิน
อ๋อสนับสนุน
สนับสนุน
ครับผม
ผู้ที่มีอามานดีมีการงานมี จะไม่ใช่เฉพาะเฉพาะบ้านห้อยนะครับเท่าที่คุยกับท่านเลขามา
ครับผม อาจจะขยายประสานเนาะเพื่อมีความแรงร่วมแรงร่วมใจกัน
ประสานไปแต่ละที่นะครับผม ครับก็มีเราส่งรายชื่อมาก็
เนาะ โอ้โหครับมาชาอัลลอฮ์
ดูว่าเออการประพฤติปฏิบัติของคนที่จะไปทำฮัจญ์คนที่ยากจนนะแต่มามีโอกาสไปนะ
คนดีที่มีเป้าหมายคนดีที่ทำอามัลเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาก็ยังมีโอกาสที่จะได้ไปทำฮัจญ์เนาะได้เป็นแขกของอัลเลาะห์ตะอาลาได้เนาะ
ครับผม ครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่
โอ้โห ครับ
อ่าเป็นโครงการที่น่าสนใจโครงการหนึ่งนะครับที่
อืม
ส่งเสริมพี่น้องนะครับได้ได้มีกำลังใจ
ครับผม ครับ
จะได้มีความมุมานะในการทำอามานต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ก็เป็นช่องทางหนึ่งเนาะเพราะว่าแต่ก่อนก็มีทุนของประเทศนั้นประเทศนี้เหมือนกันเนาะสำหรับคนดีที่มีอิหม่ามมีอามานแต่ละมัสยิดชุมชนเพื่อส่งไปให้องค์กรนั้นองค์กรนี้เนาะแต่ปีนี้ห่างๆไปหน่อยหน่อยตัวครับเนาะ
ครับ ครับ ครับผมปีมันไม่ใช่ว่าปีนี้ห่างๆมันห่างไปหลายปีแล้ว
ครับ อ๋อเลยปีครับผม
นะครับตั้งแต่โควิดมานะครับ
อ๋อครับครับอินชาอัลลอฮ์
สมัยก่อนนี้เราก็จะเห็นว่าเอ๊ะทุนจากอิมิเรตนะครับเนาะ
ครับ ครับผมครับ
มากันหลายทุนได้กันได้รับกันทั่วหน้าก็ถือว่าเป็นโครงการหนึ่งนะครับที่
อ๋อ
น่าสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งนะครับพี่น้องครับผม
ครับครับ
ครับวันนี้นะครับเอาได้อู้กันหลายเรื่องราวนะเรื่องอยากจะเติมอยากจะเสริมอย่างก็ครับผม
ครับผมครับ ก็ในเรื่องของสกาดครับผมเนาะสกาดคือการสร้างโอกาสให้แก่บุคคลในชุมชนแต่ละชุมชนและท้องที่บุคคลที่ขาดโอกาสเนาะมีความยากไร้ยากจนเนาะมีความขัดสนหาเช้ากินค่ำได้ก็มีบางคนก็ชักหน้ามาถึงหลังครับอุปสรรคปัญหาต่างๆนั้นมากมายแต่ถ้าเรามีกองทุนสกาดที่มีความเข้มแข็งเนาะมีคนที่ทำงานที่สอดส่องดูแลได้เป็นรูปธรรมแล้วเรามีกองทุนหนุนเสริมในด้านต่างๆคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจอัลเลาะห์ตะอาลาก็ช่วยเหลือเพราะฉะนั้นตรงสกาดนั้นเล็งเห็นความสำคัญของคนที่มีความตั้งใจครับผมเนาะพร้อมที่จะมาต่อยอดอย่างต่อเนื่องและก็ให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนครับผมครับ
ครับ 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 ครับผม
อืม
ก็สังคมชุมชนนะครับหากดูแลซึ่งกันและกันนะครับเนาะสังคมนั้นก็จะสงบสุขนะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
ในเรื่องรู้เสมอว่า
ครับ
เวลาคนเฮาเนี่ยเวลาต้องมันหิวเนาะ
ครับ
มันก็มันมีจิตมันมีใจที่จะ ทำอะไรอย่างแล้วนะครับเนาะ
ครับครับครับ
ก็คือแต่ละคนก็ต้องปากกัดตีนที่ไปนะครับเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ก็บางทีก็ละเลยนะครับละเลยเรื่องศาสนาไปเราอย่าไปมองว่าเขาเป็นผู้ที่มีความอดทน
ครับผม ครับ
เราก็อย่าไปมองว่าเขาคนเป็นผู้ที่มันมีอิมานนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับถึงการทดสอบของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ
ครับ ใช่ครับผมครับ
และเราก็ต้องเปิดใจให้กว้างหน่อยว่าเอ๊ะเราจะช่วยเหลือคนคนนี้อย่างไรเราจะ
<chuckles> ครับ ครับผม
เย่ใดคืออัลเลาะห์ได้หยิบยกคนคนนี้เข้ามาอยู่ในญะมาอะห์ที่มันมีความสมบูรณ์นะครับเนาะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเยี่ยมเยียนในการที่จะให้กำลังใจก็เป็นสาระสำคัญอันหนึ่งครับที่ต้องคงไว้ในแต่ละชุมชนในแต่ละหมู่เกม
ครับผม ครับ ครับ ครับ
กลุ่มหนึ่งคณะหนึ่งคณะหนึ่งคณะใดก็แล้วแต่เนาะในกลุ่มนั้นๆของเขาแล้วนะมีกลุ่มหนึ่งที่เข้าลงไปให้กำลังใจมีปัจจัยเนาะระหว่างอันนั้นระหว่างอันนี้ที่เขาจะหนุนเสริมได้ก็ก็ก็ค่อยๆเติมไปเมื่อเขามีกำลังใจที่ดี
ครับ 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 อืม ครับ ครับ
ว่ารู้จักคุณค่ารู้จักศาสนารู้จักการทดสอบ เรื่องของการมีนักมีน้อยมันจะสำคัญและโตครับต่อไป
ครับเราได้ยินมาบ่อยนะครับดีที่สุดก็คือมาเลกัตนะครับ
ครับ ครับ
เลวที่สุดก็คือชัยฏอนนะครับและมนุษย์เรานะครับมีดีมีชั่ว
ครับผมครับ ครับ ครับ
สามารถจะกลับตัวได้นะครับเนาะเอาต้องช่วยๆกันให้กำลังใจอย่าซ้ำอย่าเติม
ครับผมครับ ครับ ครับ
อย่าเพิ่มช่องว่างอย่าเพิ่มอุปสรรคให้กับคนที่เป็นมุสลิมอยู่แล้วนะครับผมว่าเขาเหล่านั้นนะครับรอรอการอุ้มชูจากพี่น้องนะครับผม
ครับ ครับผม
วันนี้ก็คง
ครับ
วันนี้ก็คงจะได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับก็คงจะขออำลาพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับให้เริ่มดุอากับพี่น้องหน่อยนะครับผม
ครับผมครับ ครับ ครับผมครับ ครับ ครับขอความมั่นคงเนาะในเรื่องของอิหม่านและอามานต่างๆเกิดขึ้นแก่เราทุกๆคนครับผมแล้วก็ขอเราทุกคนนั้นอยู่ในความเมตตาขององค์ตลอดต่อไปครับผมครับอินชาอัลลอฮ์ครับผม
ครับ ครับอัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
يا الله يا رحمن يا رحيم.